ครับผมนะครับพี่น้องครับ สำหรับเที่ยงๆ บ่ายๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอกคนเลี้ยงควายนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องครับมาชมบรรยากาศนะครับ มาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แปลงใหม่นะครับ ที่กำลังทำการไถอยู่นี่ครับ ก็คือเป็นตะกร้านะครับ แปลงกล้านะครับ ที่จะหว่านกล้านะครับ ก่อนหน้าที่ได้อัปเดตรีวิวนะครับ เอาขี้ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการไถฮุดนะครับ ไถฮุดหรือว่าภาษาไทยเอิ้นไถดะบ่ครับ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ ก็เพื่อเป็นการตากดินนะครับ เป็นการตากดิน แล้วก็เป็นการกลบหัวหญ้านะครับ กลบหญ้าในโตนะครับ หลังจากที่ดินเพิ่นถืกฝนนะครับ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ร่วงหล่นนะครับ หรือว่าข้าวเหือข้าวเรือนะครับ ปน ข้าวปนนะครับ ออกมาก็ทำการไถกลบนะครับ ก็วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเป็นการตากดินนะครับ ตากหน้าดินนะครับ เพราะว่าเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ บ่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อโน่นนี่นั่นนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะครับ ที่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานะครับ นะครับ สำหรับอยู่นี่ก็จะมีสองตานะครับ ที่ใส่ฝุ่นไว้นะครับ ส่วนข้างในก็คือบ่แม่นนะครับ ก็คือมันได้ไถแล้วก็เลยไถออกมาซื่อๆ นะครับ สำหรับท่งนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่หกสายนะครับ บ่แม่นหกสายครับ ห้าสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าที่จะเฮ็ดแปลงกล้ามีอยู่หกหม่องนะครับ ก็จะมีอยู่นี่สองนะครับ อันนี้สามครับ แล้วก็จะไปหั้นหนึ่งนะครับ สี่ แล้วก็ไฮ่ล่างอีกเป็นห้านะครับ แล้วก็พู้นครับ ไฮ่ติดน้ำสานะครับ อยู่ข้างป่า ตัวนั้นก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดจะมีอยู่หกแปลงนะครับ หกตา เป็นหยังคือมีหกตานะครับ ข้าวมันมีอยู่ 5,000 นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็คือผมคิดว่าจะเอาแปลงนี้นะครับ ไว้สำหรับทดลองนะครับ ปลูกหรือว่าตกกล้าด้วยผ้าลานผ้าแยง หรือว่าผ้ามุ้งไนลอนมุ้งฟ้านะครับ อันนี้คือจะเอาไว้ลองนะครับ พิสูจน์เบิ่งครับว่า หลักการและทฤษฎีนะครับ หรือว่าสิ่งที่ได้เห็นได้ยินมานะครับ มันสามารถเฮ็ดได้จริงบ่ แล้วก็สามารถตอบโจทย์นะครับ พี่น้องในการถอนกล้านะครับ ว่าให้มันถอนกล้าง่ายนะครับ โดยการตกกล้าใส่ผ้ามุ้งไนลอนนะครับ บ้านเฮาเอิ้นแยงเขียวนะครับ <coughs> ก็เลยจะเอาแปลงนี้นะครับ คิดว่าอาจจะเอาแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ ก็คือจะเอามุ้งนะครับ อันนี้คือวัดความยาวไว้แล้ว ก็เลยเอาส่ำนี้นะครับ เพราะว่ามุ้งที่เอามาสั่งมามัน 15 หลานะครับ 15 หลานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ ก็จะพอดีกับความกว้างนะครับ ที่แปลนไว้นะครับ ก็จะคือจะเอาเรียงๆ กันนี่แหละครับ ก็จะพยายามจะลองอยู่ประมาณสี่ห้า คันเป็นไปได้ก็จะลองทุกสายพันธุ์นะครับ คันเป็นไปได้ก็จะลองทุกสายพันธุ์นะครับ จะเบิ่งข้อแตกต่างนะครับ หรือว่าสายพันธุ์ใดที่มันมีน้อยก็จะเอาสายพันธุ์นั้นนะครับ น้อยที่นี่หมายถึงว่าที่จะตกน้อยนะครับ เมล็ดพันธุ์มีน้อยนะครับ ก็คือจะตกเพิ่มนะครับ ก็คือจะเอาไว้สำรองนะครับ เป็นแผนสำรองนะครับ เป็นการพิสูจน์นะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ศึกษาค้นหานะครับ เพื่อให้ได้สิ่งที่พัฒนาขึ้นนะครับ เพราะว่าการตกกล้านะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องการตกกล้า ก็คือตกกล้าบ่มีหรอกครับ จะมีปัญหาเรื่องการถอนกล้า มันจะถอนยากนะครับ โดยเฉพาะข้าวเหนียวนะครับ ถ้าข้าวเหนียวฮากเพิ่นจะหลาย หากินเก่งนะครับ ซึ่งสูตรการตกกล้าแบบโบราณนะครับ ตกในดินธรรมดานะครับ ผมเองก็ลองผิดลองถูกมา ก็มามีพ้ออยู่สูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงอัปเดตนะครับ ว่าวิธีการมันเฮ็ดหยัง ก็แค่ประมาณเส้นผมบังภูเขานะครับ เส้นผมบังภูเขานะครับ ก็ศึกษามาด้วยตัวเองนะครับ ก็คือค้นพบด้วยเจ้าของเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้ด้วยเจ้าของเองนะครับ เอามาลองเบิ่งปีกายนี่ รู้สึกว่ามันถอนง่ายกว่าทุกปีนะครับ ปีนี้ก็จะเลยลงคลิปนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ให้พี่ให้น้องนะครับ ให้ FC แฟนเพจนะครับ ได้นำเอาไปลองใช้เบิ่งนะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่มีสูตรที่ดีๆ เด็ดๆ ก็ยินดีนะครับ แนะนำได้นะครับ ผมเองก็อยากฮู้ อยากเห็น อยาก ได้คือกันนะครับ สำหรับสูตรการตกกล้าแล้วให้มันถอนง่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็นวิธีโบราณ วิธีธรรมชาติธรรมดา ตกในดินหรือว่าในผ้าลานผ้าแยงก็ตามนะครับ ก็จะลองเบิ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องครับ FC แฟนเพจนะครับ มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไถแปลงกล้านะครับ ตากดินไว้นะครับ ก็จะเหลืออยู่สองหม่องนะครับ นี่แล้วแล้วครับ อันนี้แล้วแล้วนะครับ สำหรับพิกัดนานี่จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ดินโป่งซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีปนทรายประมาณไฮ่เดียวนี่แหละครับ ที่มีล้วนปนทรายนิดหน่อย นอกนั้นจะเป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้อง FC แฟนเพจไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ